ความรัก ความผูกพัน ไม่มีวันเกษียณ นายเสกสรร สำเภาพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับมะนาว เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดนครนายก ประวัติการศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนวัดพระแก้ว โสภณประสิทธิ์วิทยาคาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครู พระนครศรีอยุธยา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยวไลยอลงกรณ์ ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านคลองธรรมชาติ เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ระดับห้า โรงเรียนบ้านเขาจันทร์ อำเภอเขาฉกรรจ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านภูเงิน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านภูเงิน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูเงิน วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับมะนาว เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ทำหน้าที่ของความเป็นครูด้วยหัวใจ
เติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห วงคมปั้นดาวหรือเปล่านา เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
นางวันดี สำเภาพันธ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหว้า เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดนครนายก จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนวัดทองทรงธรรม สามัคคีนฤมิต
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบปริญญาตรี วิชาเอกสุขศึกษา
เป็นดาวด้วยมือของใคร
จากวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
ประวัติการรับราชการ
โดย
บรรจุครั้งแรก
ไม่หวังสิ่งใด
เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน
ตอบแทน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ
เพียงดาวพบโคจรวิธี
ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
โรงเรียนบ้านหนองหว้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ก็มี แรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
โรงเรียนบ้านหนองหว้า ผลงานที่ภาคภูมิใจ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูสอนดีพุ ทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ดาวดวงที่สุขใส
จังหวัดสระแก้ว
ทุ่มเทกายและใจ
ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู
ด้วยแรงแห่งรัก
ทำหน้าที่ของความเป็นครูด้วยหัวใจ
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุข ใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
นางสะอิ้งคงสมชม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองปักหลัก อายุ หกสิบ ปี สอง เดือน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประวัติการทำงาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน
เมื่อเจอดอกไม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแป้ด
ในสวนงดงามตระการ
ที่โรงเรียนบ้านหนองปักหลัก จนถึงปัจจุบัน
ออกดอกกิ่งก้าน
รวมอายุราชการ
หุ้มใบสวยงามตา
ยี่สิบเก้าปีสิบเอ็ดเดือน
ส่งกลิ่นอบอวนหอมไกลเจ้ากลิ่นบุพา
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลโครงการโรงเรียนสีขาวระดับประเทศ และได้รับรางวัลครูดีศรีสระแก้ว
หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล
แรงบันดาลใจในการทำงาน
คนหนึ่งคนนั้น
ยึดความถูกต้อง ถูกระเบียบ
ปลูกปันแบ่งเติมเสริมแต่ง
แล้วจะไปถึงเส้นชัยอย่างราบรื่น
ทุ่มเทเรี่ยวแรง รดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือนพระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอยมากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของเรา อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือนพระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอยมากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของครู ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของ ครู
นางพรรุ่งหานเชิงชัย ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านธารนพเก้า เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลหนองยาว อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนวัดนาเหล่าบก สำลิดลาดวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนพนมสารคาม ขนมอดุลวิทยา จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านธารนพเก้า เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านธารนพเก้า รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ สอบผ่านโครงการ Master Teacher วิชาภาษาไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแข่งขันคัดลายมือ เหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรม
สูงที่สุด
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ของชีวิตคนหนึ่งคน
และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ต้องพิสู จน์ว่าตนได้ทำอะไร
มีผลคะแนนโอเน็ตวิชาภาษาไทย เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกปี
ด้วยสัจจะ
คติประจำใจ
ที่ ฉัน
แบบอย่างที่ดี
ปฏิญาณ
มีค่ากว่าคำสอน
ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตาม
เราไม่ใช่ครูที่เก่งที่สุด แต่ เราทำทุกอย่างให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ ดิฉันขออวยพรให้คุณครูทุกท่านมีความสุข ในหน้าที่การงาน มี มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตข้าราชการครู
และแผ่นดิน
นางพรพันธ์จึงตระกูล ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ อายุ หกสิบ ปี หก เดือน เข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกษียณอายุราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด
เทียนที่เรืองแสงส่อง
ประวัติการทำงานเข้ารับราชการครั้งแรก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม
คือแสงทองส่องทาง
โรงเรียนบ้านเขาดิน ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง
เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
คน หลง ทาง
ปัจจุบัน
เห็นทางที่แสว
เป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ง
โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์
ดิน
รวมเวลาราชการ
เอ๋ยดิน
ยี่สิบเก้าปี
ไร้ค่า
สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบ วัน
ใครหนอมา
ผลงานที่ภาคภูมิใจ
เปลี่ยนแปลง
ทำหน้าที่ของความเป็นครู
ปั้นเป็นดา
อย่างสมศักดิ์ศรี และเสียสละเวลาให้กับเด็กๆอย่างเต็มที่
วสีทองส่องแส ง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คือน้ำแรง
ได้รับรางวัลครูดีศรีสระแก้ว
ครูทุกเขตทาง
เสมาคุณธรรม
โอ
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
้ เหนื่อยมาแสนนา
ให้สมกับการเป็นครู
น
และเป็นข้ารับใช้ของแผ่นดิน
งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา
แม้วันนี้ จะต้องอำลาจากการเกษียณอายุราชการในการเป็นครู
เป็นห่วงคน
แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือ
ปั้นดาวหรือเปล่า นะ
ความรักและความผูกพัน
เพียงสัญญา
และความปรารถนาดีที่มีต่อทุกคน
จะรักดีก็สุขใจ
ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุน
เพียงสัญญา
และร่วมกันสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นในที่ทำงานณแห่งนี้
จะรักดีก็สุข
นายเดชาแปรกิ่ง ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ สี่ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ภูมิลำเนา อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนบ้านพระเพลิง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน กิ่งอำเภอเขาฉกรรจ์ ประวัติการทำงาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งลูกจ้างประจำ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านบึงพระราม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุการทำงาน สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน คติประจำใจ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลทั่วไป มีเมตตา โอบอ้อมอารีต่อเพื่อนร่วมงานทุกคน ปฏิบัติตนตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้ ทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เชื่อฟังและให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา
ความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมา ยข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุด
ในการทำงานของลุงชานะคะ ลุงชาก็ถ้าเปรียบได้ก็จะเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ของน้องๆนะคะ ลุงชาสามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำทำงานทุกอย่างได้ดีด้วยนะ
ในโอกาสที่พี่เดชาจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้พี่เดชามีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ได้พักผ่อนแล้วนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนาะยังไงก็มาดูแลน้องๆได้เหมือนเดิมนะคะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน